นี่นะคะ ไจแอนท์แมส ให้ดู น่ารัก ลูกใหญ่มาก นี่ค่ะ ไจแอนท์แมส หนักกว่านะคะ อันนี้6 ขีด น้ำหนักจะหนักกว่า ชั่งดูละ ดู แก่แล้วก็จะเริ่มเหลืองๆหน่อย นะคะ แก่เป็นแบบนี้ ขั้วเปลือกจะง้างนะคะ นี่ค่ะ ไจแอนท์แมสนี่เป็นสายพันธุ์อินโดนีเซียนะคะ นี่ค่ะ พลับมีหลายสายพันธุ์ด้วยนะคะ แต่อันนี้เราเลือกเฉพาะพันธุ์ลูกใหญ่ ใครที่ไม่เคยเห็นต้นลูกพลับเดี๋ยวเราจะให้ดู ค่ะ ปลูกไว้อยู่ นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแพนกล้อง นี่ค่ะ ต้นพลับเป็นแบบนี้ แต่อันนี้สายพันธุ์จัมโบ้นะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ นี่นะคะ ต้นและใบลักษณะแบบนี้ นะคะ พลับช็อกโกแลต จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย